อัธยาศัยเปิดเผยอยู่อย่างนี้ ก็จะเป็นเหตุให้คฤหัสถ์หมู่นั้นคณะนั้น มีความประพฤติดีประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ เรื่องปวารณานี้ ชาวบ้านจะนำมาใช้ในสังคมของตนก็จะได้ประโยชน์มาก เพราะเป็นการเปิดโอกาสให้ว่ากล่าวตักเตือนกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นทางแห่งความเจริญด้วย สังคมครอบครัวมีสามีภรรยาบุตรธิดา และผู้เกี่ยวข้อง ย่อมจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างไม่กับลูกของตน ไม่ให้ความร่วมมือกับครูอาจารย์ เอาทิฏฐิมานะเป็นเตือนใจว่า ตนเป็นคนมั่งมีบ้าง ตนเป็นคนมีตระกูลสูงบ้าง ตนมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงบ้าง อาศัยความร่ำรวยหรือตระกูลสูง หรือตำแหน่งสูงข่มขู่ครูอาจารย์ ผู้แก้ไขความประพฤติไม่ดีของลูกๆ ครูอาจารย์ก็จะหมดกำลังใจ ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม ถ้าคนอย่างนี้มีมากประเทศชาติก็จะมีแต่พลเมืองที่ขาดศีลธรรม ขาดระเบียบวินัย ความจริงเรื่องชาติตระกูลนี้จะเอามาเป็นเครื่องวัดว่าคนที่เกิดในตระกูลนั้นๆ ต้องเป็นคนดีเสมอไปก็หาไม่ แม้ในวงการอื่นๆก็เช่นกัน ทั้งผู้บังคับบัญชาและผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ต่างให้โอกาสแก่กันและกันไม่ดื้อรั้น ด้วยทิฏฐิมานะ ต่างถ้อยทีถ้อยอาศัย อะไรผิดก็จะด้วยจะช่วยกันแก้ไขให้ถูกต้อง เรื่องที่ถูกต้องแล้วก็ช่วยกันส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้น เมื่อทั้งสองฝ่ายยึดความถูกต้องเป็นหลักปฏิบัติ ความเจริญด้วยคุณธรรมและวัตถุธรรม ก็เกิดขึ้นตามเป็นการ เป็นการป้องกันภัยพิบัติทั้งภายในและภายนอกเป็นอย่างดี ทั้งนี้เพราะอาศัยการภาวนา คือการให้โอกาสแก่กันและกัน เพื่อว่ากล่าวตักเตือนตน ดังพระบาลีที่ยกไว้เป็นหัวข้อเทศนา นั่นมีความหมายว่า ท่านทั้งหลายข้าพเจ้า ขอภาวนาต่อคณะสงฆ์จะด้วยได้เห็นได้ยินหรือนึกสงสัย ว่าข้าพเจ้าทำผิดก็ตาม ขอท่านทั้งหลายได้ช่วยอนุเคราะห์ ว่ากล่าวตักเตือนข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าทราบจะได้แก้ไขต่อไป เช่นนี้เป็นข้อบัญญัติพระวินัย เพื่อให้เกิดความสามัคคีขึ้นในหมู่คณะ เป็นข้อปฏิบัติที่ทันสมัยยิ่ง สมควรที่สาธุชนจะนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตในสังคมของแต่ละท่านเป็นอย่างยิ่ง ลำดับความแห่งพระธรรมเทศนาในวันมหาปวารณาออกพรรษานี้ อาตมาภาพมีความยินดีชื่นชม สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่มาร่วมกิจกรรมทางศาสนา อันเนื่องด้วยเทศกาลออกพรรษาเช่นนี้ ถือว่าเป็นธรรมเนียมนิยมของชาวพุทธ ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธให้ถูกต้อง มีการทำบุญตักบาตร จัดภัตตาหารถวายพระภิกษุ และมีการฟังพระธรรมเทศนา เพื่อเจริญสติปัญญาเหล่านี้ กุศลจิตของทุกท่านมีจิตสำนึกที่ดีต่อพระศาสนา ก็นับว่าเป็นชาวพุทธตัวอย่างที่ดีได้มากเลยทีเดียว เพราะว่าคนในสังคมปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีเวลาการเข้าวัดฟังธรรมเลย เพราะหน้าที่การงานมันรัดตัวเหลือเกิน จนทำให้สังคมชาวพุทธขาดความสมดุลไปเลย เทศกาลเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เวียนมาบรรจบในวันหนึ่งๆ ถือว่ามีความหมายมากต่อชีวิตของชาวพุทธเช่นเราเราท่านท่าน เพื่อให้วันนั้นๆเป็นการแสดงออกถึงความเป็นพุทธมามกะที่สมบูรณ์อย่างแท้จริง ที่อาตมานำเรื่องราวประวัติวันมหาปวารณามาเทศนาในวันนี้ ก็เพราะว่าอยากให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัทได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันปวารณานี้ และเป็นผลสืบเนื่องแห่งพิธีกรรม การปฏิบัติตนของชาวพุทธด้วยฉะนั้น ในโอกาสวันนี้นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐ และที่ทุกท่านมาฟังธรรม รักษาศีลเพื่อความสุขกายสบายใจ เกิดผลบุญในชาตินี้ และยังเป็นปัจจัยเกื้อหนุนแก่ทุกท่าน ให้ถึงซึ่งสุคติภพในโลกหน้า การมาบำเพ็ญกุศลจิตเจตนาในวันนี้ วันมหาปวารณา ถือว่าเป็นการมาให้อภัยต่อกันและกัน ไม่ถือโทษไม่โกรธเคืองกันอีกแล้ว เช่นวันนับ เช่นนี้นับว่าเป็นวันแห่งสันติสุขของโลกทีเดียว ดุจดังเปลวเทียนในแสงธรรมของพระพุทธองค์ ให้ความมั่นคงด้วยประการฉะนี้ ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และอำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญปฏิบัติมา จงเป็นปัจจัยอภิบาลท่านทั้งหลาย ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปสรรคศัตรู อุปัทวันตรายทุกประการ และจงดลบันดาลให้เจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ประสงค์จำนงหมายสิ่งใดที่ประกอบด้วยความชอบธรรม ขอจงสำเร็จความปรารถนานั้นทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนามาสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ